ลุงสันซอยเองพี่น้องนี่ตอนหมึงใหญ่พี่น้องวันพายแอบเพื่อน ตอนไหนมันแซ่บตัวพี่น้อง สวัสดีครับลุงสันพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง ลุงสันหายหน้าหายตาไปโดนเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่แถวนี้ละออกไปแถวนี้ละพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดพี่น้องไปไสก็บ่ได้อยู่บ้านอยู่ซองพี่น้อง มื้อนี้ลุงสันได้เมนูมาพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้สิว่าเฮ็ดจังได๋กินพี่น้องนี่ นี่ สิเฮ็ดแบบใดกินน้อพี่น้อง ต้มปากเปื่อยพี่น้อง ปากเปื่อยปากเปื่อย อ่าลุงสันสิพากินกินพี่น้อง เดี๋ยวเมนูเฮาลุ้นกันยาวๆพี่น้อง ว่าลุงสันสิเฮ็ดจังได๋สู่กินพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆเลย พี่น้องใส่ไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเมนูคิดคนที่หลังพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆพี่น้องว่าลุงสันสิเฮ็ด อีหยังสู่กินพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นกันยาวๆ ปากเปื่อยพี่น้องปากเปื่อย อืมพี่น้องเอาตัวใหญ่ๆพี่น้องเนาะ นี่ครับเบิ่งกันยาวๆพี่น้องได้เมนูนี้มาพี่น้อง ก้อยปากเปื่อยพี่น้อง เคยกินบ่ใครเคยกินแน่ก้อยปากเปื่อย อ้าวไม่แซ่บนัวกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อหน้ากันหลายมื้อพี่น้อง โอ้ เลขกับบ่ถึกพี่น้องกินซ้ำนี่ละ เลขกับบ่ถึก เมนูปากเปื่อย นี่ครับพี่น้อง เมนูก้อยปากเปื่อยพี่น้อง มีผักแกมมันกันหลายอย่างพี่น้องผักชีลาวพี่น้องใบโหระพา กะหล่ำพี่น้อง อันนี้พี่น้องนี่ ต้ม ตับหมีพี่น้อง ตับหมีกินกับก้อยพี่น้อง หรือว่า ต้มดอกแค่หน้าพี่น้อง ดอกดอกแค่แค่ปลาบ่เป็นใบ ดอกแค่ปลาพี่น้อง แซ่บเหมือนกันพี่น้องหลังจากบ่ได้พอกันหลายมื้อพี่น้องช่วงนี้ ติดโควิดติดโรคคนรวยพี่น้อง โรคคนจนจนคือเฮาบ่ติดดอกพี่น้องไปป่าไปดงไปไร่ไปภูนี่บ่มีดอกโควิดอ่ะ ถ้าไปเที่ยวไปหยังนั่นเออมีพี่น้อง เฮา โรคคนรวยเฮาคนจนบ่ติดพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอาเลยเนาะ อืม ผมยืมลำพี่น้อง ผักอะไรพี่น้อง จะกินผักยังไงพี่น้อง จับนวมกันพี่น้องเด้อ ก้อยปากเปื่อยพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ของลุงสันต์พาแซ่บพี่น้อง จับนวมกัน พี่น้อง ตอนมันฝาแอมเฮือนพี่น้อง ลุงสันซอยเองพี่น้อง ซื้อเลขก็บ่ซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อเจ็ดเจ็ดพี่น้อง บ่ได้บ่ได้กลับเจ็ดแปดพี่น้อง บ่ได้กลับเจ็ดแปดบ่ได้กลับแปดเจ็ดบ่ถือ ดวงซ้ำนี่พี่น้อง งวดก่อนซื้อสองศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง <coughs> บ่ได้กลับ บ่ได้กลับศูนย์ห้าพี่น้องเลยบ่ถือ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดบ่ได้กลับซื้อสองสอง ซื้อมักหลายพี่น้อง ก็เลยว่าเศร้าปะบัดนี้เศร้าแล้วพี่น้อง ดวงบ่มีหางหัวแล้วพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นว่า ยางตายบ่ออกบ่ได้ดอกเงินน่ะ แม่นคักพี่น้อง พี่น้องต้มดอกแค่ปลาพี่น้อง บ่ดอกแค่หน้าพี่น้องแค่ดอกแค่ปลา แซ่บเดียวพี่น้อง น้องอ่ะ กูทำซอยเองพี่น้องนี่ตอนมึงใหญ่พี่น้องวันพายแอบเพื่อน ตอนไหนมันบ่แซ่บตัวพี่น้อง อย่าลืมไปพี่น้องเด้อ มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้ลุงสันต์พาแซ่บพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงสันพี่น้อง ว่าคลิปหน้าลุงสันสิพากินหยังพี่น้อง กดติดตามไว้พี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ